อ่ะลองมาดูโจทย์กันสักหน่อยครับหนูครับเอาเอามาแล้วมาแล้วไหนหนูลองตั้งสติอ่านโจทย์ดูหน่อยนะครับ เวลาหนูอ่านโจทย์ฟิสิกส์เนี่ยครูอยากจะแนะนำหน่อยนึงครับหนูหนูอ่านทีละนิดและเอามาคิดวิเคราะห์ทีละหน่อยเลยครับหนู อย่างเช่นข้อนี้เขาบอกว่าเขามีมวลนะครับขนาดแปดสิบกิโลกรัมเอาเอาลองเขียนไปเขียนไปอันนี้มวลนะครับหนูแปดสิบกิโลกรัมอันว่ามวลนั้นหรือก็คือตัวแปร M ครับข้อนี้มวล M คือแปดสิบนะครับหนูครับอืมเสร็จแล้วโดนแรงกระทำอ่าสมมติว่าเป็นแรงลากอย่างนี้นะครับแล้วแรงที่ลากมีค่าเท่าไหร่ไม่รู้ครับโจทย์ไม่ได้บอกเขาไม่ได้บอกว่าใช้แรงกี่นิวตัน แต่พอโดนลากแล้วนั้นมันเคลื่อนที่พุ่งไปด้วยความเร่งสองเมตรต่อวินาทียกกำลังสองครับครับความเร่งก็คือตัว A นะครับ แล้วมันก็เคลื่อนไปได้ระยะทางทั้งหมดยี่สิบห้าเมตรยี่สิบห้าเมตรนั้นหรือคือตัว x ระยะที่เคลื่อนที่ได้นั่นคือตัว x ครับมีค่าเป็นยี่สิบห้าเมตร ทีนี้ครับ ในขณะที่มันกำลังเคลื่อนไปถลายไปมันจะมีแรงเสียดทานต้านการเคลื่อนที่ด้วยข้อนี้ข้อนี้มีแรงเสียดทานต้านมาข้างหลังด้วย และไอ้แรงเสียดทานนี่มันหาค่าได้นะครับหนูไม่รู้หนูจำสูตรได้ไหม สูตรในการหาแรงเสียดทานนั้นไซก็ใช้สูตรมิว เอ็ม จี นี่ ว่าแล้วก็หาแรงเสียดทานซะเลยนะหนูเนาะ อันว่ามิวนี่โจทย์บอกแล้วนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เอาใส่ไปมิวนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า อ่านว่ามวลก็คือแปดสิบ G ครูขอใช้สิบแล้วกันนะครับขอใช้ G เป็นสิบแล้วกันก็แทนค่าไปนะครับมิวจุดศูนย์ห้านะครับมวลก็แปดสิบ G ก็สิบหนูลองคูณดูนะครับลองคูณดูตรงนี้หนูจะได้แรงเสียดทานออกมามีค่าเป็นสี่สิบนิวตันนี่ครับข้อนี้มันจะมีแรงเสียดทานอย่างนี้ครับครับ แล้วก็ถามอะไร เขาถามว่างานของไอ้แรงดึง F ตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ให้หางานของแรงดึง F ตัวนี้ว่าง่ายๆครับเขาให้หนูหา W แหละให้หา W แหละงานของแรงดึงก็คือ W อ่าครูตีความโจทย์ให้วาดรูปให้เรียบร้อยแล้วหนูลองค่อยๆวิเคราะห์ตามก้นครูมาให้ทันสิครับหนูครับ อย่าพยายามเอาแต่ลอกครูนะหนูนะหนูพยายามฝึกคิดเป็นขั้นเป็นตอนอย่างเช่นตัวอย่างที่ครูกำลังเขียนให้เห็นเนี่ยนะครับ วิเคราะห์ก่อนครับวาดร่องวาดรูปเขียนตัวแปรก่อนครับนี่ยังไม่ทันได้คำนวณอะไรนะครับเนี่ยครูแค่อ่านโจทย์วิเคราะห์โจทย์เฉยๆ อ่ะลองมาดูโจทย์กันสักหน่อยครับครับเอาเอามาแล้วมาแล้วไหนหนูลองตั้งสติอ่านโจทย์ดูหน่อยนะครับ เวลาหนูอ่านโจทย์ฟิสิกส์เนี่ยครูอยากจะแนะนำหน่อยนึงครับหนูหนูอ่านทีละนิดและเอามาคิดวิเคราะห์ทีละหน่อยเลยครับหนู อย่างเช่นข้อนี้เขาบอกว่าเขามีมวลนะครับขนาดแปดสิบกิโลกรัมเอาเอาลองเขียนไปเขียนไปอันนี้มวลนะครับหนูแปดสิบกิโลกรัมอ่านว่ามวลนั้นหรือก็คือตัวแปร M ครับข้อนี้มวล M คือแปดสิบนะครับหนูครับอืมเสร็จแล้วโดนแรงกระทำอ่าสมมติว่าเป็นแรงลากอย่างนี้นะครับแล้วแรงที่ลากมีค่าเท่าไหร่ไม่รู้ครับโจทย์ไม่ได้บอกเขาไม่ได้บอกว่าใช้แรงกี่นิวตัน แต่พอโดนลากแล้วนั้นมันเคลื่อนที่พุ่งไปด้วยความเร่งสองเมตรต่อวินาทียกกำลังสองครับครับความเร่งก็คือตัว A นะครับ แล้วมันก็เคลื่อนไปได้ระยะทางทั้งหมดยี่สิบห้าเมตร ยี่สิบห้าเมตรนั้นหรือคือตัว x ระยะที่เคลื่อนที่ได้นั่นคือตัว x ครับมีค่าเป็นยี่สิบห้าเมตร ทีนี้ครับ ในขณะที่มันกำลังเคลื่อนไปถลายไปมันจะมีแรงเสียดทานต้านการเคลื่อนที่ด้วยข้อนี้ข้อนี้มีแรงเสียดทานต้านมาข้างหลังด้วย และไอ้แรงเสียดทานนี่มันหาค่าได้นะครับหนูไม่รู้หนูจำสูตรได้ไหม สูตรในการหาแรงเสียดทานนั้นไซก็ใช้สูตรมิว เอ็ม จี นี่ ว่าแล้วก็หาแรงเสียดทานซะเลยนะหนูเนาะ อันว่ามิวนี่โจทย์บอกแล้วนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เอาใส่ไปมิวนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า อ่านว่ามวลก็คือแปดสิบ G ครูขอใช้สิบแล้วกันนะครับขอใช้ G เป็นสิบแล้วกันก็แทนค่าไปนะครับมิวจุดศูนย์ห้านะครับมวลก็แปดสิบ G ก็สิบหนูลองคูณดูนะครับลองคูณดูตรงนี้หนูจะได้แรงเสียดทานออกมามีค่าเป็นสี่สิบนิวตันนี่ครับข้อนี้มันจะมีแรงเสียดทานอย่างนี้ครับครับ แล้วก็ถามอะไร เขาถามว่างานของไอ้แรงดึง F ตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ให้หางานของแรงดึง F ตัวนี้ว่าง่ายๆครับเขาให้หนูหา W แหละให้หา W แหละงานของแรงดึงก็คือ W อ่าครูตีความโจทย์ให้วาดรูปให้เรียบร้อยแล้วหนูลองค่อยๆวิเคราะห์ตามก้นครูมาให้ทันสิครับหนูครับ อย่าพยายามเอาแต่ลอกครูนะหนูนะหนูพยายามฝึกคิดเป็นขั้นเป็นตอนอย่างเช่นตัวอย่างที่ครูกำลังเขียนให้เห็นเนี่ยนะครับ วิเคราะห์ก่อนครับวาดร่องวาดรูปเขียนตัวแปรก่อนครับนี่ยังไม่ทันได้คำนวณอะไรนะครับเนี่ยครูแค่อ่านโจทย์วิเคราะห์โจทย์เฉยๆ เสร็จแล้วเนี่ยหนูไอ้ข้อเนี่ยมันต้องทำสองขั้นตอนครับขั้นที่หนึ่งหนูจะต้องหาแรง F ตัวนี้ให้ได้ก่อนครับนี่ไอ้ตรงนี้ครับเนี่ยแรงตัวนี้ต้องหาให้ได้ก่อนอยากหางานของแรงก็ต้องรู้แรงก่อน และหาไงครับอยากหาแรง F นี่ทำไงครับใช้สูตรนี้ครับซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ครับเล่นสูตรนี้เล่นสูตรนี้ ซิกมา F ก็คือแรงลัพธ์ ข้อนี้มีแรง F ดึงมาข้างหน้าแล้วมีแรงเสียดทานสี่สิบต้านไปข้างหลัง F ดึงมาสี่สิบนั้นหนาต้านกลับไปตรงกันข้าม เพราะนั้นอยากหาแรงลัพธ์มันก็ต้องเอา F ลบออกด้วยสี่สิบครับหนูครับเอาสองตัวเนี้ยไปลบกันครับเพราะมันสวนทางก็เอา F ลบสี่สิบครับ แล้วมวลล่ะครับหนูหมุนหมุนหมุนมวลน่ะก็นี่เลยครับแปดสิบกิโลกรัมนี่เลยครับเอาใส่ไปมวลนั้นหรือคือแปดสิบแล้วความเร่งล่ะครับหนูความเร่งล่ะเอาก็นี่เลยครับสองครับความเร่งคือสองครับเอาใส่มาเนี่ยครับหนูบวกลบคูณหารไอ้นี่ได้ร้อยหกสิบย้ายสี่สิบข้ามฟากไปบวกอีกตัวอยู่เป็นลบย้ายไปบวกหนูจะได้แรงดึง F ก่อนครับเป็นสองร้อยนิวตันเอาจบขั้นที่หนึ่ง รู้แล้วรู้แล้วไอ้แรง F ตัวนี้มีค่าสองร้อยรู้แล้วรู้แล้ว แล้วปูเดียวเราค่อยไปหางานของมันอีกทีหนึ่งเดี๋ยว step สองนี่ค่อยหางานของมันอีกตัวหนึ่งโอเคนะแต่ตอนนี้หา F ตามครูมาก่อน เอาเสร็จแล้วหนูอยากจะหางานของไอ้แรง F ตัวนี้อยากหางานของแรง F ตัวนี้ก็ไม่ยากครับหนูหนูก็ใช้สูตร W เท่ากับ F X นั่นเองครับหนู อยากหางานของแรงตัวไหนหนูก็เอาแรงไอ้นั่นมาใส่เป็น F นี่อยากหางานของแรงดึงสองร้อยก็ใส่ F เป็นสองร้อย ส่วน X ก็โจทย์บอกแล้วครับ X ก็คือยี่สิบห้านะหนูเนาะยี่สิบห้าเนาะหนูคูณดีๆคูณธรรมดาสุดท้ายก้อนนี้จะได้งานตรงนี้นะครับออกมาเป็น ห้าพัน หน่วยนั้นเป็นจูลครับหนูจบครับข้อนี้งานของแรงดึง F นี่งานของแรง F ที่ดึงนี่มีค่า ห้าพัน จูลจอดเอาหนูลองตรวจสอบตรวจเช็คเล็กน้อย ทีนี้ครับหนูครับจากโจทย์ไอ้ข้อที่ผ่านไปนะนะครับเขาถามเพิ่มเติมครับว่าแล้วนะครับถ้ากำหนดให้ความเร็วมีค่าคงที่งานจะเปลี่ยนคำตอบเป็นเท่าไหร่ จากโจทย์ข้อเมื่อกี้นะครับข้อเมื่อกี้ถ้าเปลี่ยนให้ความเร็วในการเคลื่อนที่มีค่าคงที่งานมันจะตอบเท่าไหร่ เอ๊ะ ถ้าความเร็วคงที่เนี่ยแสดงว่าความเร่ง A มันมีค่าเป็นศูนย์ครับหนูครับความเร็วคงที่แสดงว่าความเร่ง A เป็นศูนย์ ดังนั้นหนูก็ต้องเปลี่ยน A ตรงนี้นะครับเนี่ยเปลี่ยน A ตรงนี้ให้กลายเป็นเลขศูนย์ครับ โอ้ไอ้ข้อเมื่อตะกี้ A มันเป็นสองใช่ไหมครับแต่ไอ้ข้อข้างล่างนั้นนะความเร็วคงที่หนูก็แค่เปลี่ยน A ให้เป็นศูนย์แล้วหนูก็คำนวณเหมือนเดิมคำนวณเหมือนเดิม ขั้นที่หนึ่งก็ต้องหาแรง F ก่อนครับก็ใช้ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ก็เอา F ลบสี่สิบเท่ากับแปดสิบแต่หนูต้องเปลี่ยน A ตรงนี้เป็นเลขอะไรนะครับเปลี่ยน A ตัวนี้เป็นเลขอะไรครับเลขศูนย์ครับเปลี่ยน A นี่เป็นเลขศูนย์ และถ้าหนูเปลี่ยน A เป็นศูนย์นะครับหนูตัวเลขมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับหนูนี่ตัวเลขพวกนี้มันจะเปลี่ยนไป เอาหนูลองทำต่อสิครับถ้าเปลี่ยนความเร่งเป็นศูนย์เนี่ยมันจะเปลี่ยนคำตอบเป็นอะไรเล่นต่อไปเองสิครับ ไอ้นี่หนูก็เอาแปดสิบคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์นะหนูเนาะแล้วย้ายสี่สิบข้ามฟากนะครับจากลบไปเป็นบวกสี่สิบอ่าได้แรง F ครับมีค่าเป็นสี่สิบ แล้วหนูก็เอาแรงมาคูณกับ del x ก็คือเอาสี่สิบไปคูณยี่สิบห้าครับคูณออกมาข้อนี้จะได้งานมีค่าเป็น หนึ่งพัน จูลครับนี่คำตอบเปลี่ยนคำตอบเปลี่ยนนะครับจริงๆจะว่าไปนะไอ้ข้อข้างล่างเนี่ยมันก็เหมือนข้อข้างบนเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนความเร่ง A เป็นศูนย์ครับเปลี่ยนตัวเลขหนึ่งตัวเท่านั้นเองวิธีทำเหมือนเดิมหมดครับ ยังมีโจทย์ต่อเนื่องมาอีกครับหนูจากโจทย์ข้อที่ผ่านมาตะกี้เอาถามต่อเนื่องข้างล่างสุดตรงนี้ครับถามว่าแล้วงานของแรงเสียดทานเป็นเท่าใด งานของแรงเสียดทานงานของแรงนี้ครับนี่แรงเสียดทานแรงนี้งานของไอ้แรงเสียดทานตัวนี้มีค่าเป็นเท่าใด อยากจะหางานนะหนูไม่ต้องฟุ้งซ่านครับก็ใช้สูตร W เท่ากับแรงนะครับคูณ x ธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรเป็นสูตรธรรมดาครับหนูแต่ว่า ข้อนี้เขาให้หนูใช้แรงเสียดทานมาหางาน เพราะฉะนั้นแรงที่หนูจะเอามาคูณตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นใช้แรงเสียดทานนะครับต้องเปลี่ยนใช้แรงเสียดทานนี่เขาให้หางานของแรงเสียดทานก็ต้องใส่แรงเป็นแรงเสียดทานและ เนื่องจากว่าแรงเสียดทานเนี่ยมันมีทิศต้านการเคลื่อนที่ครับหนูครับแรงเสียดทานมันมีทิศตรงกันข้ามมีทิศต้านการเคลื่อนที่เวลาหนูเอาแรงเสียดทานมาคำนวณหนูต้องใส่เครื่องหมายเป็นลบนะเพราะมันเป็นแรงต้านการเคลื่อนที่ครับเวลาคำนวณก็ต้องใส่ลบเข้าไปด้วย อ่ะเสร็จแล้วก็แทนค่า แรงเสียดทานก็คือสี่สิบแต่ว่าต้องใส่ลบนะครับแรงเสียดทานคือสี่สิบแต่ต้องใส่ลบ x ระยะทางก็คือยี่สิบห้าหนูคูณออกมาครับจะได้งานของแรงเสียดทานนี้มีค่าเป็นลบ หนึ่งพัน จูลติดลบครับ สาเหตุที่ติดลบเพราะมันเป็นงานของแรงต้านการเคลื่อนที่งานของแรงต้านการเคลื่อนที่ก็ต้องมีค่าเป็นลบอย่างนี้ครับครับ เอาค่อยๆเคลียร์ แล้วจากโจทย์ข้อนี้มันเลยเป็นอุทาหรณ์นะครับว่าต่อไปจะหางานเนี่ยหนูอ่านโจทย์ชัดๆนะว่าเขาให้ใช้แรงไหนโจทย์จะบังคับเลยว่าให้ใช้แรงไหน อย่างเช่นไอ้ข้อที่เพิ่งจะผ่านไปเนี่ยให้หางานของแรงเสียดทานก็แสดงว่ามันต้องใช้แรงเสียดทานมาเล่น แต่ไอ้ข้อข้างบนสุดเนี่ยให้หางานของแรงลากให้หางานของแรงลากก็คือแรง F เพราะฉะนั้นไอ้ข้อข้างบนนั้นจะหางานมันเลยต้องใช้แรง F ไง ข้อข้างบนเนี่ยเขาบังคับให้ใช้แรงลากเพราะฉะนั้นจะหางานข้างบนก็เลยต้องใช้แรง F โอเคนะหนูนะเอานี่นี่หมายเหตุไปด้วยต่อไปจะหางานนี่ต้องเลือกแรงดีๆเนี่ยโจทย์ให้ใช้แรงไหนก็เลือกให้มันสอดคล้องเหมาะสมครับ ทีนี้ครับหนูมันมีอีกข้อหนึ่งอะต่อกันมาเป็นสายเป็นพลวนเลยอะ อีกข้อหนึ่งนั้นสุดท้ายให้หางานของน้ำหนักครับให้หางานของน้ำหนัก แสดงว่าไอ้ข้อนี้ต้องเอาน้ำหนักมาเล่นต้องเอาน้ำหนักมาหางานต้องใช้น้ำหนักหางานหนูดูนะครับ มวล M มันต้องมีน้ำหนักดิ่งลงอย่างนี้เป็น เอ็ม จี จริงไหมครับน้ำหนักจะต้องมีทิศดิ่งลงแล้วน้ำหนักนั้นไซส์ย่อมมีค่าเท่ากับ เอ็ม จี แล้วเขาให้หนูใช้น้ำหนักตัวนี้แหละไปหางานใช้ เอ็ม จี ตัวนี้แหละไปหางานอุ้ยจะหาไงวะ โอ้ยไอ้นี่ง่ายนี่โจทย์หลอกตาโจทย์หลอกหูหลอกตาหนูดูนะ น้ำหนักนี่มันมีทิศดิ่งลงหนูเห็นไหมครับน้ำหนักมีทิศดิ่งลง แต่ x ระยะทางอยู่ในแนวนอน x ระยะทางอยู่ในแนวนอน เอ้าอย่างนี้ก็แสดงว่าไอ้น้ำหนักกับไอ้ระยะทางมันตั้งฉากกันนะสิใช่ไหมครับมันตั้งฉากเพราะฉะนั้นถ้าหนูจะหางานของน้ำหนักจะหางานของ เอ็ม จี ไม่ต้องคำนวณครับตอบศูนย์เลยครับงานของน้ำหนักงานของ เอ็ม จี นี่มันตอบศูนย์เลยครับเพราะ ทิศของแรงกับทิศของระยะทาง x มันตั้งฉากกันน่ะอย่างเงี้ยงานเป็นศูนย์จบข่าวเลยครับไอ้ข้อสุดท้ายงานของน้ำหนักนี่ตอบศูนย์นี่ลองเช็คสิครับ ย้ำอีกทีนะครับจะหางานเนี่ยหนูเลือกแรงดีๆนะ ไอ้ข้อนี้เขาให้ใช้น้ำหนักมาคิดให้ใช้ เอ็ม จี มาคิด ไอ้ข้ออันนี้ให้ใช้แรงเสียดทานมาคิดนี่ไอ้ตรงนี้ให้ใช้แรงเสียดทานส่วนไอ้ข้างบนนี่ให้ใช้แรงดึงเลยให้ใช้แรงลากก็คือให้ใช้แรง F เขาจะบังคับเลยว่าให้ใช้แรงไหนมาคิดหนูต้องอ่านโจทย์เคลียร์ๆแล้วแทนค่าแรงให้มันถูกต้องนี่แหละนี่แหละโจทย์ประยุกต์ข้อนี้ให้ประสบการณ์กับตรงนี้แหละนะครับ ข้อต่อไปอีกสิครับลูกครับก็เป็นโจทย์ประยุกต์นะครับมากันเป็นชุดๆอ่ะไหนหนูลองตั้งสติดูโจทย์คร่าวๆก่อนครับ เอางี้เอางี้หนูดูครูนะไอ้ข้อนี้เขาบอกว่าเรามีมวลก้อนหนึ่งนะครับขนาด ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม ศูนย์จุดห้า ไอ้นี่คือมวลมันคือตัว M ครับหนูครับ แล้วโดนแรงลากขึ้นพื้นเอียงสมมุติแรงนี่มีค่าเป็น F นะครับแล้ว F นี่มีค่าเป็นกี่นิวตันก็ยังไม่ทราบนะครับโดนลากขึ้นพื้นเอียงพื้นเอียงในเอียงสามสิบเจ็ดองศามีความยาวห้าเมตรห้าตัวนี้ก็เป็น del x ครับหนูเป็นระยะทางที่มันเคลื่อนที่ตามแรงตามแนวแรงนะครับเขาถามครับงานของไอแรง F ตัวนี้มีค่าเท่าไหร่งานของแรง F ตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ครับอืมเอาหนูวาดตรงวาดรูปตามครูมาหน่อยนึง ไอ้โจทย์ข้อนี้เนี่ยหนูก่อนจะทำนะหนูนะมันเป็นโจทย์ประยุกต์มันต้องเอาความรู้เรื่องแรงเรื่องสมดุลสมเดินมาช่วยหน่อยหนึ่งครับหนูครับเพราะฉะนั้นก่อนจะทำครูขออนุญาตวาดรูปแรงเพิ่มซะหน่อยนะครับ อันว่ามวล ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมมันย่อมมีน้ำหนักตัวดึงลงดิ่งลงเป็น เอ็ม จี นะครับน้ำหนักดิ่งลงเป็น เอ็ม จี M ก็คือ ศูนย์จุดห้า ส่วน G นั้นนะก็คือ สิบ คูณดิบๆนะครับจะพบว่ามีน้ำหนักดิ่งลงตรงนี้ห้านิวตัน แล้วน้ำหนักมันต้องมีทิศดิ่งลงเป๊ะๆอย่างนี้มีทิศดิ่งลงเด๊ะๆอย่างนี้นะครับครับ เสร็จแล้ว ไอ้น้ำหนักที่มันอยู่บนพื้นเอียงเนี่ยหนูมันใช้ทำมาหารับประทานตรงๆไม่ก็ได้แนะนำครับให้หนูทำการแตกไอ้น้ำหนักห้านิวตันตัวนี้ครับ แตกเป็นน้ำหนักกดเอียงหนึ่งอันแล้วก็เป็นแรงตามแนวเอียงนี่อีกอันหนึ่งครับนี่แตกเลยแตกเลย เอ๊ะ แล้วการแตกแรงบนพื้นเอียงเนี่ยเขาทำกันยังไงครับมันมีเคล็ดมันมีเคล็ด ถ้ามุมพื้นเอียงเป็นมุมเท่าใดมุมข้างในตรงเนี้ยมันจะเท่ากันครับ มุมพื้นเอียงเอียงสามสิบเจ็ดแสดงว่าไอ้มุมตรงนี้กับมุมตรงนี้ก็ต้องเป็นมุมสามสิบเจ็ดองศาด้วยเนี่ยครับมุมข้างในตรงเนี้ยมุมข้างในตรงเนี้ยต้องเป็นมุมเท่ากันครับสามสิบเจ็ดองศาด้วยครับ เอ้าถ้าอย่างนั้น หนูเอาแรงห้าตัวเนี้ยมาแตกเป็นแรงตัวนี้ไอ้แรงตัวนี้นี่อยู่ติดมุมนะครับแตกแล้วย่อมได้ห้าคอสสามสิบเจ็ดครับ แล้วแตกมาทางด้านนี้แล้วครับแตกมาทางด้านนี้แล้วครับไอ้นี่ไม่ติดมุมครับเพราะว่ามุมอยู่โน่นแตกมาอย่างนี้ก็ไม่ติดมุมถ้าไม่ติดมุมมันจะแตกได้ห้าไซน์สามสิบเจ็ดครับหนูครับแตกได้ห้าไซน์สามสิบเจ็ด เอ้าก่อนจะคำนวณคำนวณนี่ครูขออนุญาตครับเขียนแรงเพิ่มแล้วแรงมันก็ต้องแตกอีกนะครับแตกอีกเอาหนูหนูหนูวาดไปเขียนไปครับอืม แต่ไอ้โจทย์ข้อนี้ไอ้แรงห้าคอสนี่มันจะไม่ได้ใช้นะครับแรงห้าคอสสามเจ็ดนี่จะไม่ได้ใช้คำนวณเพราะนั้นหนูไม่เขียนก็ได้นะครับห้าคอสสามเจ็ดนี่ไม่เขียนก็ได้ไม่ได้ใช้ ทีนี้ครับหนู เขาให้หนูหางานของแรง F ตัวนี้ step ที่หนึ่งขั้นตอนที่หนึ่งครับหนูก็ต้องหาแรง F ก่อนนะครับเอาก็นี่เขาไม่ได้บอกเนี่ยไอ้แรง F นี่มีค่ากี่นิวตันเขาไม่ได้บอกเพราะนั่นก็ต้องหาแรง F ตัวนี้ก่อนครับอะไรหาไงว่า เนื่องจากโจทย์กำหนดว่าวัตถุเคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร็วคงที่เคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร็วคงที่ ถ้าความเร็วคงที่แสดงว่ามันอยู่ในสภาวะสมดุลนะครับ เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ความเร่ง A เป็นศูนย์เนี่ยแสดงว่ามันอยู่ในสภาวะสมดุล ถ้ามันเคลื่อนที่อย่างสมดุล เวลาหนูจะหาแรง F นะครับหนูก็เพียงแต่เอาแรงขึ้นไปเท่ากับแรงลงได้เลยครับเอาแรงขึ้นไปเท่ากับแรงลงได้เลยเออแต่ความเร็วคงที่นะครับ ข้อนี้แรงขึ้นก็คือ F เนี่ยแรงขึ้นคือ F เนี่ยส่วนไอ้แรงลงก็คือห้าไซน์สามสิบเจ็ดแรงลงนะครับคือห้าไซน์สามสิบเจ็ด ไซน์สามสิบเจ็ดนั้นมันมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหก ครับหนูครับไซน์สามสิบเจ็ดนะครับเท่ากับ ศูนย์จุดหก อันนี้ถ้าใครจำไม่ได้ก็เปิดตารางตรีโกณมิติดูนะครับไซน์สามสิบเจ็ดเท่ากับ ศูนย์จุดหก เอา ศูนย์จุดหก ไปคูณห้าสุดท้ายหนูจะได้แรงดึง F ออกมาก่อนครับมีค่าเป็นสามนิวตันเอาเราได้แรงดึง F มาแล้วตอนนี้แรงดึง F นี่มีค่าสามนิวตันครับ ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวต้องหางานต่ออีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ยและหาไงว่าจะหางานของไอ้แรง F เนี่ยจะหางานของไอ้แรงตัวเนี้ยทำไงวะนี่ ก็คงจะไม่ยากนะครับหนูหนูอยากจะหางานของแรง F หนูก็ใช้สูตรงานเท่ากับแรงคูณระยะทาง x อยากจะหางานของแรงตัวไหนแรงสามหนูก็เอาสามไปใส่ F ครับ ส่วนระยะทางก็คือห้าใช่ไหมครับระยะทางก็คือห้าคูณกันออกมาตรงนี้มันจะได้งานเป็นสิบห้าจูลจบครับหนูไอ้ข้อข้างบนนี่ตอบแล้วครับเนี่ยข้อนี้ตอบแล้วงานของแรงดึง F ตัวเนี้ยมีค่าสิบห้าจูลจอดครับหนูอ้าวตรวจสอบดูครับตรวจเช็คดูครับ ทีนี้ครับหนูจากไอ้โจทย์ข้อที่ผ่านมาเนี่ยมันมีคำถามเพิ่มเติมครับมีเพิ่มเติมครับ ข้อถัดมาข้างล่างนี่ถามว่าแล้วถ้ามีแรงเสียดทานเพิ่มขึ้นอีกสองนิวตันงานของแรง F จะเป็นเท่าใด เออไอ้ข้อนี้หนูต้องมาวิเคราะห์ต่อหน่อย เนื่องจากว่าวัตถุเคลื่อนที่ขึ้นนะครับหนูครับวัตถุของเราเคลื่อนที่ขึ้น ถ้าวัตถุอันนี้เคลื่อนที่ขึ้นถ้ามันเคลื่อนที่ขึ้นแรงเสียดทานจะต้องต้านลงเช่นนี้ อย่าลืมว่าแรงเสียดทานต้องต้านการเคลื่อนที่นะครับย้อนมาอย่างนี้นะครับวัตถุเคลื่อนที่ขึ้นแรงเสียดทานจะต้องต้านลง แล้วแรงเสียดทานตัวนี้มีค่าเท่ากับสองนิวตันแรงเสียดทานนะครับเท่ากับสองนิวตันเอาเพิ่มเข้าไปเพิ่มเข้าไปเพิ่มแรงเสียดทานเข้าไปอีกตัวหนึ่งครับสองนิวตัน เขาถามว่าคำตอบสุดท้ายนี่มันจะเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ครับไอ้คำตอบสุดท้ายจะเปลี่ยนเป็นอะไรครับหนูครับเอาหนูวาดรูปเพิ่มเข้าไปก่อนครับอันนี้ข้อถัดมาข้างล่างแล้วนะครับข้อถัดมาข้างล่างแล้วมีแรงเสียดทานเพิ่มเข้ามาตรงนี้ต้านลงต้านลงมาตรงนี้สองนิวตันครับหนูแล้วให้หนูคำนวณใหม่ให้หาว่างานนั้นไซส์มีค่าเป็นอะไรตอบมา เอ๊ะแล้วมันจะเปลี่ยนการคำนวณที่ตรงไหนครับเนี่ยหนูมันจะเปลี่ยนตรงนี้ครับอีตอนหา F นี่แหละมันจะเปลี่ยนการคำนวณอีตอนหา F นี่แหละ การหา F นั้นเนื่องจากความเร็วคงที่แสดงว่ามันอยู่ในสภาวะสมดุลหนูก็เอาแรงขึ้นไปเท่ากับแรงลงเหมือนเดิมครับเอาแรงขึ้นเท่ากับแรงลงเหมือนเดิม แรงขึ้นก็ยังคงมีอันเดียวครับก็คือ F ตัวนี้แหละแรงขึ้นมีอันเดียวแต่แรงลงมันจะมีสองอันนะครับหนูก็คือห้าไซน์สามสิบเจ็ดกับแรงเสียดทานสองตัวรวดเลยครับเนี่ยแรงลงจะกลายเป็นมีสองตัวเลยครับ เพราะฉะนั้นแรงลงเลยต้องเอาสองตัวบวกกันนะครับห้าไซน์สามสิบเจ็ดนะครับบวกกับแรงเสียดทานสองครับ เนี่ยหนูลองคำนวณใหม่ครับคำนวณใหม่ไซน์สามสิบเจ็ดคือ ศูนย์จุดหก คูณห้าก็จะกลายเป็นสามและเอาบวกอีกสองครับหนูจะได้ว่าแรง F แรงดึง F มีค่าเป็นห้านิวตันครับครับ เนี่ยครับการคำนวณมันจะเปลี่ยนแปลงก็หน่อยนึงตอนหาแรง F ตัวนี้แต่สุดท้ายหนูก็ได้แรง F เลยนะครับข้อนี้ได้แรง F ตัวนี้มีค่าเป็นห้านิวตัน แล้วพอหนูได้แรง F เสร็จปั๊บอีตอนหางานหนูก็ต้องเอาแรงห้ามาใส่ F เอา F เป็นห้าแล้วคูณระยะทางห้าตอบครับข้อนี้จะได้งานเป็นยี่สิบห้าจูลครับหนูครับ นี่ก็แค่เพิ่มแรงลงมาอีกตัวเดียวนี่ตัวนี้ก็เพิ่มแรงลงมาอีกตัวเดียวส่วนวิธีคำนวณเลี้ยวเหมือนเดิมหมดครับหนูครับเอาหนูลองวิเคราะห์เจาะดูครับ ไม่ไอ้โจทย์พวกนี้ดูจะสลับสับสนซับซ้อนวุ่นวายนี่แหละคู่แข่งมันจะได้สู้เราไม่ไหวคู่แข่งเขาไม่เอาเขาทำไม่ได้หนูพยายามแค่นิดเดียวอ่ะหนูก็ทำได้และเดี๋ยวเราก็กินเรียบชนะหมดยกแข้งนะครับ